แล้วถ้าเตี้ยสั้นอย่างนี้ต้องลุยให้หนักครับ
ชนดิต้องชน
ทีเดียวนี้เอาไม่อยู่แน่ครับ
ใช่
นี่ครับเพราะว่าอีคิวซังนั้นอาวุธเยอะนะครับมีทั้งดิสเบรกมีทั้งวางแข้งมีซ้ายกระแทก
ถึงตัวถึงตัวแล้วพาทัวร์ครับมันต้องใจเป็นอย่างนั้นถ้าถ้ารอเล่นจังหวะกันอย่างนี้โดนครับโอ้โห
อ่าครับ
นานๆมาทีมันเข้าตาคุณเป๊กกี้เอ้ย
อ่ะลูกจับในนะครับมา
อ่า
ตอนนี้อิวซังสไตล์มวยเข่านะครับตีเข่าขวานะครับ
อืม
มาเพชรสุวรรณนี่ของสวยแต่ยังตีไม่ได้ครับแต่งตัวนานไป
อ่ะ
เป่าปูครับสุรชาติใบสมุทรครับทำหน้าที่บนเวที
หน่อย
ครับ
ก็ยกกาดสูงสูงสวมสวมกันน็อกแล้วนะครับอีคิวซัง
อ่า โอ้ยอย่าง
รู้ว่าเพชรสุวรรณนั้นต้องต่อยครับ
อย่างทะลุมาเอ้ย
โอ้ย
แต่ว่าเมื่อกี้นี้หมอดีมาฉีดยาแล้วนะห้าหมื่นนะทางเพชรสุวรรณ เอาเข้าไป ยังมีเฮอยู่
โอ้ย
โอ้โหแต่แกอย่างที่บอกอะ ช้าแต่ชัวร์หนักแน่นครับอีคิวซังจีบไม่ให้เข้าต้องเข้าให้เร็วกว่านี้นะไม่รู้ละนอกก็โดนถ้าในจะโดนอีกก็ต้องให้ถึงตัวไว้ก่อนแล้วครับ
ถ้าเป็นภาษามวยต้องระดมพลแล้วครับเออทีเดียวนี้ไม่อยู่ครับ
อ่าใช่ ใช่
ต้องมาเยอะๆเลยครับทีทีหน่อยเอาเร็วๆกองเชียร์สอสราวุธ
เนี่ย พา ยังต้องบอกเนี่ยพาทัวร์
แม่
อุ้มไปนะครับจับเทจับโยน มวยลดน้ำหนักเยอะๆอย่างนี้ครับมวยคุมน้ำหนักเนี่ย แม่ เขายังอยู่เขาครับอยู่อุ้ย
โอ้โห
หนักหนักเน้นเน้น
เตะแต่ละดอกของอีคิวซังเนี่ยแม่
เออเออ
ไม่มีอะไรติดเลยครับนอกจากนักแข้งติดชายโครงครับ
ใช่ โอ้ยอ้าวอ้าวโดนทิ้งแล้วอ้าวอ้าว
มายกสี่นี่นะครับยกสำคัญครับแข้งขวานะครับเพชรสุวรรณ มาถึงเตี้ยนะครับแต่ว่าเน้นโอ้โหมามีกองเชียร์เสียงเชียร์ดังนี่มันดังแบบ อีกิซังนี่ก็เตะเก็บเสียงนะครับ
อุ้ย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวแล้วครับคนละที ตี เสียงเชียร์เสียงเชียร์ดังครับเพชรสุวรรณแต่ว่าถ้าหนักแน่นต้องต้องอีคิวซัง อ้าวอุ้ยอุ้ยกับเฮมันจะมีสองเชียร์อุ้ยแทง เอ้ยเพชรสุวรรณตีอีคิวซังตีมาเหวี่ยงสะโพกแรงๆยาวๆแทงโอ้โห เอาละครับของใครของใครดีกว่ากัน เนื้อนมบำรุงมาดีแค่ไหนอ่า
ได้บิดเลยนะครับคู่นี้ บรรยากาศคึกคักแล้วครับ เอาละครับดูดีๆนะครับสระบุรีสุราษฎร์ สองเสือเหมือนกันเสือไหนจะเก่งกว่ากันนะมา
สองสอสองสอ อ่า
วงในพลิกอย่าเพียงพล้ำนะอย่าเพียงพล้ำอย่ากระโดนกระชากล้มนะดัก
อ่า
แม่ ลงไปอยู่ล่างครับทางด้านของเพชรสุวรรณ
ตอนนี้เพชรสุวรรณก็ออกพยายามเก็บลีลาอุ้ยเข้าไปแทงแรงๆเอาละครับใครใครจะพลิกผันยังไงโอ้โหดึงดึงแต่ว่าเพชรสุวรรณมีโต้โอ้ยอีคิวซังเบิร์นไปโอ้ยกรรมการดึงมามาอ่าเดินเร็วหรือเดินช้าทางด้านอีคิวซัง ต้องโอ้แม่ไอ้ลูกโตลูกเนี้ย ลูกแข้งเนี่ยสวยงามมาคุณคุณนก
แม่พอเตะแล้วพับขานี่มันจะเห็นนะครับเอาครับครูกุ้งโบกแล้ว
เออ
ต้องขยับให้เร็วขึ้นบ้างแล้วครับอีคิวซังดันล้มลงไป อ้าวครับเวลาที่เหลือครับหนึ่งนาทีห้าสิบวินาที ยังพอมีโอกาสครับทั้งคู่อ้าว คนรับก็อย่าถอยเยอะคนรุกก็ต้องเตะให้แม่นครับ แหมพาเข้าใต้ปีกเลยครับ
อ่ะเกมในช่วงของนาทีสุดท้ายนะครับเร่งแล้วครับตอนนี้อิกคิวซัง
ครับ
ยกนี้ต้องทำให้ได้นะครับมาเกมบุกเข้าไป
เออ
อ่ะดูครับจังหวะต้องได้คือโยนเข่าอีกทีนะครับโอ้โหเข่าลอยดอกนี้ครับมาทรงสวยครับ
เออ
มาทางด้านของเพชรสุวรรณนี่ไปลัดใต้ปีก
ตั้งรับมากไม่ดีนะคุณเปกกี้เอ้ยอย่าตั้งรับมากอ่ะลูกเก๋ามีครับยี่สิบเก้าปีแล้วทางด้านอีคิวซังก็สิบแปดปีอ้าวมีลุยอ้าวโหโอ้โห
อ่า
อ้าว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 
ชุดนี้ ชุดนี้
อ้าว
ชุดนี้
อ้าว แม่เสียงยังวุ่นวายพอสมควรครับครูกุ้งพยายามปลุกเราเลี้ยวไหนครับสุรชาติใบสมุทร
<laughs>
แม่
จ้า
ออกตรงกลางครับ
ชูสองมือ
โอ
เอ้
สมันเกินเสมอกันดูหน้าครูกุ้งครับ
อ เออมันก็มันก็
โอ้โห ลมแทบจับครับ เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่คุณเมื่อกี้
มา ก็เสมอกันแบบสนุกตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับ
ก็ต้องยอมรับยอมรับนะ
นี่คือคู่เอกนำรายการของเรานะครับ
เออ ต้องยอมรับการชกของทั้งคู่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะ
อ่ะชูมือเสมอกันครับซักภาพก่อนครับ
โอเค เออ ครับ